เซนเซคะ 800 วลีนี่หนูจะตายเอานะคะ <laughs> จดไม่ไหวนะ ไม่ต้องจดค่ะลูก เซนเซมีไฟล์ PDF นะคะ น้องๆสามารถสแกน QR code นะ ตรงนี้ทักมาในแชทว่า 800 แล้วเดี๋ยวระบบนะคะ น้องบอทจะส่งให้น้องๆ โดยอัตโนมัติ aoysensei กลับมาแล้วนะคะ วันนี้มาเปิดซีรีส์ใหม่กันนะคะ มีชื่อว่า ทาเมะกุจิ เคยได้ยินแต่เทเนเค รูปสุภาพค่ะเซนเซ ใครเรียนผ่านตำราเรียนนะคะ มินนะของเรานะ ก็จะ ได้ยินรูปพวกนี้นะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ยินคำว่าทาเมกุจิ ในนี้ไม่มีสอนเรื่องทาเมกุจินะคะ เพราะฉะนั้นพับตำราเรียนเก็บไว้ก่อน ขอข้ามขั้นเลยแล้วกันนะ อยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นที่เอาไว้ใช้จริงในชีวิตประจำวันน่ะ ถ้าแปลตรงตัวนะ ทาเมกุจิก็คือภาษาที่ พูดกันเองกับคนที่เท่าเทียมกันนะคะ เราอาจจะได้ยินคนที่อายุสูงกว่าเป็นผู้อาวุโส แม่พูดกับเด็กอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าหัวหน้าเนี่ยพูดกับเราก็ใช้ทาเมกุจิได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะมาดูในส่วนนี้กันเลยดีกว่านะคะ ข้ามตำราเรียนกันไปก่อนนะลูก พับตำราเรียนมินนะเก็บเอาไว้ก่อนนะ เรามาดูเป็นวลีนะคะ ที่เราจะเจอบ่อยในชีวิตประจำวัน วงเล็บไว้นะคะ ต้องเน้นนะ อันนี้ใช้พูดกับเพื่อนนะลูก อย่าใช้พูดกับเซนเซในห้องเรียนนะคะ อันนี้เนี่ยซีรีส์นี้เน้นเฉพาะพูดกับเพื่อนที่สนิท พูดกับแฟน หรือว่าเจอบ่อยในอนิเมะ เราจะไปดูภาพรวมประโยคทั้งหมดที่จะเรียนกันในวันนี้ก่อนนะคะ ว่ามีประโยคอะไรบ้าง อย่าลืมนะ ถ้าอยากจำให้ได้ แล้วก็พูดให้เป็นเนี่ย น้องๆจะต้องฝึกออกเสียงตามด้วยนะคะ ออกเสียงดังฟังชัดให้เหมือนในไฟล์เสียงเลยนะ はい聞きましょうไปฟังกันเลยค่ะ
もういいよ。やめときなよ。もうこれ以上我慢できない。もう遅い。今さら遅いよ。ダメ。ダメだよ。ダメならいいよ。ダメなものはダメなの。
もういいよอารมณ์จะประมาณนี้นะคะใช้เมื่อไหร่ใช้เวลาที่แบบ บอกเพื่อนว่าไม่ต้องแล้ว พอแล้ว หยุดเถอะเพื่อนเราขอโทษเราแบบเอ้ยขอโทษนะขอโทษอะไรอย่างเงี้ยโกเมะฮอนโตนิโกเมะขอโทษนะขอโทษนะ ไม่จบสักทีแก พอแล้วโมอิโยไม่ต้องขอโทษแล้วโมอิโย หรือ เราบอกว่าเนี่ยโทรศัพท์ฉันพังอะแล้วแฟนพยายามเอาโทรศัพท์เราไปซ่อมนะคะ นางซ่อมเท่าไหร่นางก็ไม่สำเร็จสักทีนะ แล้วนางก็บอกว่ามาดาโยโรกะ ให้ฉันทำต่ออีกไหม เราบอกว่าโมอิโยจูบุนไดโยอ่ะพูดต่อไปก็ได้นะคะคำว่าจูบุนไดโยแปลว่าแค่นี้ก็พอแล้ว ฉันเห็นน้ำใจแกแล้วล่ะว่าแกพยายามซ่อมให้ฉันน่ะโมอิโย จูบุนไดโย2ค่ะยาเมโตคินาโยมาจากยาเมมัสอ่ะ หยุด วางมือเลิกทำยาเมโทคินะคะใส่โทคิเข้ามาแล้วก็ไนโยยาเมโตคินาโยเลิกทำเถอะช่างมันเถอะ อย่างเช่นสถานการณ์ที่เจอบ่อยๆก็คือเพื่อนเรานะคะนางกำลังจะโทรไปดราม่ากับแฟนเก่า元彼に電話する元彼ก็คือแฟนเก่านะคะ元彼に電話電話โทรศัพท์ค่ะ元彼に電話するฉันจะโทรไปหาแฟนเก่าแล้วนะ เราบอกอะไรやめときなよเลิกเลยแกหยุดเลยเดี๋ยวจะมาร้องอีกนะคะ หรือว่าไปช้อปปิ้งกับเพื่อนแล้วนางก็เลือกกระเป๋านะคะอันนี้ละกันนะคะสมมุติเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพงこのバッグ買おうかなอยากได้ซื้อดีไหมเนี่ยกระเป๋าใบเนี้ยนะเราบอกว่าโอคาเนะไนเดโชยาเมโตคินาโย ไม่มีตังค์ใช่ไหมแก เลิกเลยข้อ3นี่ยาวหน่อยนะคะโมโคเรอิโจกมันเดคิไนโคเรอิโจก็คือมากกว่านี้กมันอดทนค่ะเดคิไนทำได้ไหมอดทนได้ไหมกมันเดคิไนทนไม่ได้นะคะแปลตรงๆก็คือถ้ามากกว่านี้ ฉันทนไม่ได้แล้วนะ เราพูดกันสั้นๆว่าอะไรทนไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> โมโคเรอิโจก็มันเดคิไนเอาไปใช้ได้เลยนะคะอย่างสมมุติว่าเราไปทำงานแล้วแบบโอ๊ยโดนบูลลี่อ่ะโดนเอาเปรียบอ่ะแล้วก็บอกโมโคเรอิโจก็มันเดคิไนหรือว่า เพื่อน รูมเมทนะทำเสียงดังตอนดึก เราแบบ อาจจะพูดกับตัวเองก็ได้นะเป็นการปลดปล่อยอารมณ์นะคะแต่ว่าออกเสียงให้แบบเขาได้ยิน <laughs> เป็นการบอกอย่างอ้อมๆนะคะโมโคเรโจก็มันเดคิไน <laughs> กำหมัดเลยนะคะทนไม่ไหวแล้วข้อ4ค่ะข้อ4ค่ะมีโมอีกแล้ว โมโอซอยโอซอยคือช้าฮายายคือเร็วท่องกันมาในตำราใช่ไหมคะวันนี้เอาแค่คำว่าโอซอยนะโอซอยก็คือช้าหรือว่าสายโมโซยสายเกินไปแล้ว เราบอกว่านัดกับเพื่อนนะคะ เพื่อนวิ่งมาตาตั้งเลยค่ะ <laughs> มาดามาเนียหูทันไหมแกทันไหมแกเราบอกว่าโมโอซอย สายเกินไปแล้วแกแฟนบอกโกเม่ขอโทษนะ เราบอกว่าโมโอซอย สายไปแล้ว ฉันต้องการจะเลิกกับเธอนะคะโมโอซอยข้อ5อิมาซาระโอซอยโยใส่คำว่าอิมาซาระเข้าไปอิมารู้ใช่ไหมว่าแปลว่าอะไรอะอิมาก็คือตอนนี้ซาระใส่เข้าไปเพื่อแบบ เราภาษาไทยเราจะเรียกว่าอะไรอะป่านนี้ใช่ไหมอิมาซาระโอโซโยป่านนี้ก็สายไปแล้วแกมาพูดเอาอะไรเอาตอนนี้ใช่ไหมนะอย่างเช่นสถานการณ์ที่อยู่โรงเรียนละกันนะคะ เพื่อนจะส่งงานส่งการบ้านแล้วมันเลยกำหนด deadline มาแล้วว่าแกเพื่อนบอกชุคุไดเดคิตา <laughs> ด้วยความภาคภูมิใจทำการบ้านเสร็จแล้ว <laughs> เรารู้ใช่ไหมว่ามันเลยกำหนดส่งมาแล้วอะเราก็บอกเพื่อนว่า今更遅いよป่านนี้นะแกทำเสร็จเอาป่านนี้เนี่ยมันสายเกินไปแล้วนะคะหรือว่า ทะเลาะกับแฟนทะเลาะบ่อยหลายครั้งแฟนบอกว่าจะแก้ตัวこれから今から頑張る <laughs> นะคุณแฟนก็เนาะ จากนี้ไปจะพยายามปรับตัวเข้าหากันอะไรอย่างงี้ไงเราบอกว่า今更遅いよป่านนี้มันสายเกินไปละเราอยากเลิกแล้วนะคะ ข้อ6ค่ะดาเมะง่ายๆสั้นๆแบบนี้เลยฟังแล้วรู้สึกสะดุ้งดีนะคะ <laughs> ตรงๆเลยค่ะอย่านะห้ามนะดาเมะ เราจะใช้กับ สถานการณ์อะไรดียกตัวอย่างค่ะ คุณเพื่อนตัวดีนะคะมาสำรวจกระเป๋าเรานะเห็นของอะไรไม่รู้แปลกๆนางนึกว่าของกิน <laughs> นางบอกว่าโกเรทาเบเตมิโยกันนะ นางดูอยู่ก็บอกว่าโคเรทาเบเตมิโยกันนะฉันจะลองกินอันนี้ดูดีไหมเนี่ยแต่เรารู้ใช่ไหมว่ามันกินไม่ได้เรารีบห้ามเพื่อนเลยนะคะดาเมะไม่ได้นะหรือว่าอันนี้จะแบบผู้ใหญ่พูดกับเด็กใช่ไหมได้ยินบ่อย คุณแม่นะคะเห็นลูกกำลังจะปีนเก้าอี้ลูกก็พูด โนบอตเตอีโนบอตเตอี ปีนขึ้นไปได้ไหมเนี่ยนะผู้ใหญ่ก็จะบอกดาเมะอาบุไนนี่ได้ยินบ่อยๆดาเมะอาบุไนไม่ได้นะลูกอันตรายนาดาบัมข้อ7ดาเมะไดโย อันนี้ใส่ไดโยเข้ามาให้ดูแบบนุ่มนวลขึ้นหน่อยนึงนะความหมายเหมือนกันเลยนะคะ แฟนเรา จะขอไปเที่ยวนะคะเราบอกไปไหนแล้วนางบอกว่า อุโซจิเตโมอิ <laughs> โกหกได้ไหมเนี่ยมีไหมอ่ะคนที่จะโกหกแล้วมาถามว่าโกหกได้ไหมนะ ก็เป็นอาจจะเป็นมุกในการ <laughs> พูดคุยกันระหว่างแฟนนะ โกหกได้ไหมเนี่ยเราบอกว่าไม่ได้อย่าสิอย่าโกหกสิดาเมไดโย อุโซจิเตวะดาเมะแม่กำลังทำอาหารอยู่แล้วมันแบบยังไม่สุกดีนะคะยังไม่เสร็จเลยเด็กๆเข้ามาก็บอกว่าทาเบเตอีกินได้ไหมคะเราบอกว่าดาเมไดโย ก็จะนุ่มนวลกว่าเนาะพูดกับลูกไม่ได้ดุอะไรขนาดนั้นเนาะดาเมก็จะดุไปนะดาเมไดโยไม่ได้นะลูกประโยค8ค่ะดาเมดาระอีโย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ใช้ห้ามเหรอ ใช้เวลามีคนห้ามเราแล้วกันนะประโยคนี้หลุดเข้ามาได้ไงนะใช้เวลามีคนห้ามหรือว่าอาจจะแบบไม่ได้อะเพื่อนบอกเราอะทำอะไรบางอย่างไม่ได้เราบอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างเช่นเราจะนัดเพื่อนไปกินข้าววันนี้ไปกินข้าวกันแกแล้วเพื่อนก็บอกว่าโกเมงเคียวะมุริดา โทษนะวันนี้มุริ มุริไม่ได้ วันนี้ฉันไปไม่ได้ว่ะแก เราก็บอกว่าダメならいいよถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะออกแนวงอนๆหน่อยๆหรืออีกสถานการณ์หนึ่งนะคะเราโทรให้แฟนมาช่วยงานเราหน่อยวันนี้ แล้วแฟนบอกว่า明日手伝えるかも <gasps> คืออะไรคะ明日พรุ่งนี้手伝えるช่วยได้かもพรุ่งนี้ก็อาจจะช่วยได้นะแสดงว่าวันนี้นางไม่มาช่วยละ นางไม่มาช่วยแต่ว่านางยังดีนะนางบอกว่า พรุ่งนี้อาจจะช่วยได้นะแต่ว่ายังมีอาจจะไงเราก็แบบงอนละダメならいいよถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ มาดูข้อสุดท้ายของเรานะคะダメなものはダメなのยาวนิดนึงแต่ว่าเราดูเป็นท่อนๆก็จะเข้าใจง่ายนะคะダメなものก็คือสิ่งที่มันไม่ได้หมายถึงสิ่งที่มันเป็นกฎ เป็นระเบียบไว้อยู่แล้วダメなものはไอ้สิ่งเนี้ยถ้ามันเขาบอกว่าไม่ได้ล่ะมันเป็นกฎอะダメなのมันก็ไม่ได้แหละเป็นการย้ำอีกทีหนึ่งนะคะダメなものはダメなのอย่างเช่นเพื่อนจะเอาขนมเข้าไปกินในห้องสมุด ขออนุญาตครูเข้าไปนี่ยังขออนุญาตนะแต่ว่ากฎก็ต้องเป็นกฎใช่ไหมคะเพื่อนบอกว่า今日だけ特別にお願いしますถ้าพูดกับครูก็ต้องพูดสุภาพไงแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนพูดกับเราเพื่อนจะบอกว่าจะเอาขนมไปกินใช่ไหมเพื่อนบอกว่า今日だけ特別にお願いしますขอเป็นพิเศษวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วเราบอกว่าเฮ้ยกฎต้องเป็นกฎอะสิ่งที่มันไม่ได้อะสิ่งที่มันเป็นกฎมันก็ไม่ได้หรอกนะダメなものはダメなのโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนประโยคที่เราได้เรียนกันในวันนี้ทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะคะอย่าลืมถ้าอยากพูดให้ได้โดยที่แบบไม่รู้ตัวเลยอยู่ดีๆก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะเพราะว่าดูซีรีส์ทาเมกุจิ800ประโยคที่ใช้พูดแบบกันเองกับออยเซนเซนะคะ เพราะว่าอะไรน้องๆฟังและพูดตามบ่อยๆไงก็จะทำให้ พูดภาษาญี่ปุ่นได้โดยที่ไม่รู้ตัวฟังคนญี่ปุ่นพูดกันในชีวิตประจำวันได้เฉย โอเคไหมไปฟังทบทวนกันนะคะแล้วก็ออกเสียงตามดังๆเลยนะはい聞きましょう。
もういいよ。やめときなよ。もうこれ以上我慢できない。もう遅い。今さら遅いよ。ダメ。ダメだよ。ダメならいいよ。ダメなものはダメなの。
โอเคไหมวันนี้ก็ 9 ประโยคง่ายๆสั้นๆ สนุกใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าชอบประโยคสนุกๆแบบนี้ เอาไว้พูดได้เลยในชีวิตประจำวันจำเป็นท่อนแล้วนำไปใช้ได้เลย ไม่ต้องมีไวยากรณ์ใดๆทั้งนั้น ไม่ต้องผันรูป <laughs> นะคะ หรือว่าไม่ต้องคิดเรื่องคำช่วยนะคะจำเป็นท่อนๆนำไปใช้เป็นวลีวลีไปเลย พูดง่ายในชีวิตประจำวัน ถ้าชอบแบบนี้นะคะ มีไฟล์ PDF แจกฟรีด้วย ก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะ สนใจรับคอมเมนต์เอาไว้หรือว่าสแกน ถ้าเกิดว่ามี QR code ขึ้นนะคะลูกหนูรีบแคปหน้าจอ แล้วก็เอาไปสแกนได้เลย พิมพ์มาในแชทไลน์ว่า 800 นะคะ ก็จะมีน้องบอทคอยส่งข้อความให้เซนเซอัตโนมัตินะ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ EP ต่อไปมาแน่นอน EP ที่ 2 เอาเป็นเรื่องของบอกให้เพื่อนรีบนะคะ บอกให้เพื่อนรีบทำอะไรบางอย่าง หรือว่าไม่ต้องรีบ ใช่ไหม อันนี้ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันก็ฝากติดตามด้วย แล้วมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยที่มาเข้าเรียน <laughs> กับ aoysensei นะ今日はお疲れ様でしたขอบคุณที่มาเรียนด้วยกันค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะมาตาคอนโด สวัสดีค่ะ。